รองนายกองค์การ
พลกรใคร่ควร ก็ ขออนุญาตเป็นอย่างไม่ไม่เป็นทางการเนาะก็คือพี่เบียร์ของพวกเรานะคะตอนนี้ท่านดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกอบจจังหวัดชลบุรีท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้เนื่องในวันมหาสมุทรโลกและก็สวัสดี ท่านกำนัน อำเภอสัตหีบและก็กลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาทุกท่านนะคะ คุณครูสัตหีบแล้วก็กลุ่มประมงพื้นบ้านค่ะ พ่อค้าประชาชนก็ได้ให้การสนับสนุนในวันตุ้นปลุกจิตสำนึกนะคะให้เรา เริ่มเริ่มปลูกฝังให้ แต่ตอนนี้มีการปล่อยปละละเลย แต่ในวันนี้ หลักเลยคือ
สวัสดีนะครับท่านนายกสโมสรไลออนพัทยาสัตหีบท่านสมาชิก ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วคุณครูแล้วก็น้องๆ โรงเรียนมารีวิทย์ แล้วก็กลุ่มประมงพื้นบ้านนะครับแล้วก็ ผู้แทนนะครับจากกระทรวงทรัพยากรนะครับก็วันนี้รู้สึกยินดีนะครับที่ มีโอกาสได้เข้ามาร่วมกิจกรรมงานรักทะเลซึ่งครั้งนี้ครั้งที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ น้องทุกคนนะครับเราก็มารักทะเลรักษากันร่วมกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยก็มาเจอกันเกือบทุกปีเลยนะครับกำนันบีท่านก็พามาทุกปีนะครับปีนี้เช่นกันนะครับ
ที่สำรวจมาในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีนี้นะคะหญ้าทะเลในบริเวณของโรงพยาบาลอาภากรนะคะ หญ้าที่เห็นเขียวๆนะคะก็จะคือหญ้ากุ้ยช่ายทะเลนะคะ หญ้ากุ้ยช่ายทะเลหญ้ากุ้ยช่ายเข็มนะคะแล้วก็หญ้ากุ้ยช่ายทะเลนะคะสองชนิดนี้จะพบเจอในบริเวณที่อยู่ติดชายหาดนะคะบริเวณก็ หญ้าเงาใบเล็กนะคะแล้วก็หญ้าใบพายเนี่ยจะพบบริเวณโซนนอกนะคะแต่ณปัจจุบันนี้ สำรวจครั้งล่าสุดเมื่อปีที่แล้วนะคะเราพบแค่สามชนิดก็จะมีหญ้ากุ้ยช่ายทะเลแล้วก็หญ้าเงาใสแล้วก็หญ้าใบมะกรูดนะคะซึ่งตอนนี้พบแค่สามชนิดออกไปสู่ทะเลค่ะก็จะเป็นแบบวุ้นๆนะคะ
พี่บีกำนันบีเราตอน
ในจังหวัด
เลยนะคะของภาคตะวันออก เพราะว่าหญ้าชนิดนี้จะมีความทนทานแล้วก็ ข้างล่างในการกินเขาก็เหมือนดุนดุนไปดุนไปดุนไป ก็จะมีเกี่ยวกับการรณรงค์เรื่องการฟื้นฟูแล้วก็ เกี่ยวกับทรัพยากรนะทรัพยากรเราก็มีการเสื่อมโทรมลดน้อยลงใช่ใช่ค่ะ
อาหารของพวกเราไม่ใช่ว่าจับมากินกันอย่างเดียว
ใช่
ต้องช่วยกันด้วย
ใช่ค่ะ ชายทะเล หญ้ากุ้ยช่ายทะเลลักษณะจะเป็นมีเขาสองข้างตรงกลางจะนูนนิดนึงค่ะ เนี่ยลูกเก็บไว้เลยค่ะตรงนี้ก็